สวัสดีครับ ผมชื่อนายกิติพันธ์ พลเจริญครับ
ผมนายคฑาธัช สมนาคครับ
วันนี้พวกเราจะมานำเสนอการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่าครับ เชิญรับชมได้เลยครับ เข้าไปนอกกันไปหาอะไรกิน
ไปดิ ไอเกมไม่ปิดไฟวะ มึงรู้ไหมการปิดไฟจะช่วยประหยัดพลังงานภายในบ้าน หิวน้ำวะหิวน้ำวะ กินมา
ไม่กิน
ไม่กินก็ไปทิ้งแล้วนะ
ไม่ได้ เดี๋ยวไว้รดน้ำต้นไม้
โอเค
กูไปรดน้ำต้นไม้นะ
กูเข้าน้ำแป๊บ
รู้หรือไม่การนำน้ำที่ไม่ได้กินแล้วมารดน้ำต้นไม้ ช่วยให้ประหยัดน้ำและทำให้ต้นไม้เติบโตได้
นี่นะครับคือตัวอย่างที่ไม่ดีนะครับทางที่ดีเราควรทิ้งขยะให้ลงถังและแยกขยะนะครับเพื่อจะได้ช่วยลดโลกร้อนครับ